ทุกคนคะพอดี นรินทร์กำลังจะกลับบ้านเนาะก็เลยขับรถลงมาตรง ข้างล่างนิดนึงแล้วก็แวะมาดูป่า ตรงนี้ซึ่ง เมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วแม่รินก็เข้ามานะคะมาเดินป่ามาดูน้ำตกเนาะ แล้วมาเห็นว่าหญ้าตรงนี้มันยาวมากเลย หญ้ามันรกแล้วก็สูงแล้วเขายังไม่ได้มาตัด ก็ แล้วมันรู้สึกว่ามันจะดอกมันนี่มันเริ่มเหลืองๆแล้วนะคะดอกมันเนาะ เป็นหญ้าเป็นบริเวณที่สวยงามเลยทีเดียว แล้วก็เมื่อกี้เดินมาก็เจอเห็ด เห็ดดินอยู่นิดนึงค่ะ3 4 5 ดอกเห็ดตะไคร้นะแต่ว่าไม่ได้เก็บเพราะว่า ปล่อยไปนั่นแหละ กินไปแล้วเมื่อวานเนาะตำเห็ดตำน้ำพริกเห็ด วันนี้ยังไม่อยากกินก็เลยไม่เก็บค่ะแต่ว่าพอเดี๋ยว อีกสักพักพอช่วงเห็ดมาเยอะนี่ก็คือเก็บไม่หวาดไม่ไหวกันเลยแหละ แล้วตอนนี้แม่ดินจะเข้าไปดูในข้างในนี้ค่ะว่ามัน เห็ดผึ้งมันเกิดหรือยังในนี้นะเมื่อปีที่แล้วมาเก็บเป็นเกือบเต็มตะกร้าเลยเฉพาะเห็ดผึ้งหวานอย่างเดียวนะดอกงามๆเลย แต่วันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะเข้าไปดูก่อน ไปดูเห็ดกลางสายฝนนี่แหละ กลางร่มเลยนะตอนนี้คือ ฝนกำลังมา เยอะแล้วค่ะแต่ว่า ไหนๆก็ได้ออกจากบ้านมาแล้วเนาะไปดูดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะได้ไปทางใหม่ ว่าที่บ้านเราเนี่ยมัน ที่เดินป่าเยอะแยะมากมายเลย ไปยังไงก็ไม่หมดค่ะ พรุ่งนี้จะไปอีกฝั่งหนึ่งวันนี้ก็เลยจะเข้าไปดูในนี้ก่อนว่ามันมีไหม นี่ ในนี้เลย ข้างๆบ้านตากอากาศของคน อื่นเลย นี่แหละ โหหญ้าเปียก หญ้าเปียกหญ้าเปียก ไปทางไหนดี นี่ รอยกวาง รอยกวางเดินผ่านไปเมื่อกี้นี่นี่นี่ หญ้ามันบุบหญ้ามันนอน ขากางเกงก็เปียกหมดแล้วค่ะตอนนี้ นี่ <laughs> ขากางเกงเปียกหมดแล้วค่ะทุกคน ดิฉัน เดินลุยหญ้าไปค่ะ ยังไม่มีเห็ดสักดอกเลย ไม่เห็นเห็ดสักดอกเลย เห็ดเมาก็ยังไม่มี ฝนมันมาเยอะแล้วอะ รองเท้าก็เปียกแล้วด้วย เริ่มหนาวขาแล้วค่ะตอนนี้ กลับบ้านดีกว่า กลับบ้านก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ ฝนมาหนักแล้วค่ะทุกคนดูสิ นนหมอก เต็มยอดเขาเลย ฝนมาหนักแล้ว นี่ หญ้าเปียกหมดเลย <laughs> รองเท้าเปียกปอน กลับบ้านดีกว่าค่ะ โอ้ โหขากางเกงแล้วหญ้ามันสูงด้วยเนาะ กลับบ้านทางนี้ลัดป่าไปตรงนี้ค่ะ เดินลัดป่าไปเปียกก็ช่างมันเพราะว่า ไหนๆมันก็เปียกแล้ว เผื่อเจอเห็ดไงในป่านี่ โอ้ยหนาวเริ่มหนาวแล้วค่ะทุกคน นี่ไงเจอเห็ด อันนี้ละ นี่ เห็ดตะไคร้ เมื่อวานก็ตำน้ำพริกไปนะคะ มันจะเกิดตามสนามหญ้านี่แหละเห็ดตะไคร้ ตาม ที่ยังไม่สูงนะเพราะว่าตอนนี้เห็ดมันยังอยู่ที่ต่ำๆอยู่ค่ะ <laughs> เข้ามาดู อะไรเนี่ย มาเดินป่าเดินดงคนเดียวก็มาเนาะคนเรานี่ก็ ชอบอะไรแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านเขา ลงดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปดูเห็ดเมื่อกี้ที่ เจอแล้วไม่เก็บนะคะทุกคน มีรอยรถนะ โอ้ บังกล้องหน่อย ฝนดีแท้ปีนี้นะ อุ้ยหนาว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  นี่เห็นอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะข้างหน้านี่ เห็ดไข่ เห็ดตะไคร้ หญ้ามันเปียกเนาะเปียกก็ต้องไป ก็เป็นบริเวณที่แม่ลินเอา เชื้อเห็ดไม่ใช่เชื้อเห็ดน้ำล้างเห็ดนะคะมาโรยไว้ตามบริเวณนี้เนาะเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งมันก็เป็น เห็ดรวม แล้วก็ ปรากฏว่าเห็ดตะไคร้มันเกิด โอ้ โอ้โอ้โอ้ นี่นะคะทุกคนดอกอ่อนๆก็มีนะ นี่ ดอกอ่อนๆก็มี เอาไว้เหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้ไม่เก็บ นี่ตรงนี้ก็มีอยู่ ดอกแก่ ดอกพอดีหนึ่งดอกสองดอกนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีดอกแก่ สองดอก ตรงนี้ด้วย นี่ โดนทากโดนฝน หมดแล้ว มันไม่งามไงก็เลยไม่เก็บมันพอกระเทินค่ะ พอกระเทินก็เลยไม่เอาดีกว่า ไป ตอนนี้ก็จะกลับบ้านดีกว่าค่ะเพราะว่าไม่ไหว เริ่มหนาวแล้ว เริ่มหนาวขาแล้วหนาวคอด้วยไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวมา เสื้อกันหนาวแบบหนาๆไม่มาแล้วก็เสื้อกล้ามอะไรก็ไม่มีเลย นี่นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ มาลากันไปดีกว่ากับบรรยากาศ ฝนตก เริ่มมาแรงแล้ว นี่นะคะ ป่าตรงนี้เป็นป่าของสามีนะคะ ตรงนี้นิดนึง ลงไปในเหวข้างล่างนู่น แต่ว่าเราไม่ได้ทำใช้ประโยชน์อะไรนะคะ ทุกคนแค่เขาให้ดูแล เขาให้ดูแลเฉยๆ ให้ตัดต้นไม้ทิ้ง ดูแลป่าให้ประเทศเขาเฉยๆ เราไม่ได้ใช้มาใช้ประโยชน์ทำอะไรเลยค่ะ มีแต่เป็นภาระ เฉยๆ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ อุ้ย มาละฝน